เพื่อนๆเคยพบปัญหาการซักผ้าขนหนูแล้วเนื้อผ้าแข็งกันไหมคะ ใครที่เคยเจอมารวมตัวกันตรงนี้ เพราะวันนี้เบลจะมาบอกวิธีการซักผ้าขนหนูที่ถูกวิธี รวมถึงเคล็ดลับการทำให้ผ้าขนหนูของเพื่อนๆนุ่มและใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น แต่ก่อนที่จะไปรับชมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจาก Browny ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Browny ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการซักที่ถูกวิธี เบลขอแนะนำ2เทคนิคง่ายๆ ที่ทำให้ผ้าขนหนูของเพื่อนๆนุ่มฟูกันค่ะ เทคนิคแรก เมื่อเพื่อนๆซื้อผ้าขนหนูมาใหม่ ควรซักทำความสะอาดก่อนใช้งาน เพราะผ้าขนหนูจะถูกเคลือบด้วยสารซิลิโคน เพื่อป้องกันการดูดซึม เพราะการเคลือบด้วยซิลิโคนจะทำให้ผ้าขนหนูมีสัมผัสที่นุ่มเป็นพิเศษ แต่เมื่อใช้งานไปแล้วพื้นผิวเหล่านี้จะหายไปทำให้การซึมซับสูงขึ้น เทคนิคที่ 2 หลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะเข้าใจว่าอยากให้ผ้าขนหนูหอมต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะๆ แต่เบลบอกเลยนะคะว่าเป็นวิธีที่ผิด ซึ่งน้ำยาปรับผ้านุ่มตามท้องตลาดนะคะ จะมีส่วนผสมของควอเทอร์นารีแอมโมเนียผสมอยู่ ซึ่งสารนี้นะคะจะมีคุณสมบัติทำให้ผ้าขนหนูของเราซับน้ำได้น้อยลง แถมยังทำให้ผ้าขนหนูของเราไม่นุ่มด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียม 1. น้ำยาซักผ้า 2. น้ำส้มสายชู 3. เบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดา 2 ตัวนี้จะสามารถกำจัดคราบไคลและคราบไขมันได้ดี หรือว่าจะเป็นคราบน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ตกค้างบนเสื้อผ้าก็สามารถกำจัดได้ และที่สำคัญยังกำจัดคราบกลิ่นเหม็นอับหรือกลิ่นเหงื่อได้ด้วยนะคะ วิธีการซักนำผ้าขนหนูที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในเครื่องนะคะ ต่อมาใส่เบกกิ้งโซดา1ช้อนตวง หรือแล้วแต่ปริมาณของผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็ใส่ที่ช่องน้ำยาซักผ้า แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ1ช้อนตวงเหมือนกัน ใส่ช่องเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็น้ำยาซักผ้านะคะ1ช้อนตวง จากนั้นเลือกซักน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเพื่อสลายสิ่งสกปรกเชื้อราและสารตกค้างบนผ้าขนหนู หลังจากที่ซักเสร็จแล้วนะคะนำผ้าขนหนูมาสะบัด 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อให้ผ้าขนหนูของเรานุ่มฟู แล้วก็ป้องกันเป็นก้อนของผ้าขนหนู และทำให้ผ้าขนหนูแห้งได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆลองนำเคล็ดลับการซักผ้าขนหนูที่นุ่มน่าใช้ไปพิสูจน์กันดูนะคะ และอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กันใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้เบลขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ